ช้าหรือเปล่า
เออ
เออ
แว่นนี้โมให้ไปเมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ เมื่อกี้บอกไปเท่าไหร่นะลืม
แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาท แว่นนี้ของซอนยานะคะ เป็น limited edition ทำมาจากฝรั่งเศสก็เป็นแบรนด์ที่ที่นักแสดงเขาก็เล่นๆกันนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะแบบ
F แปดร้อยบาทครับ ดูข้างล่างผมด้วย
อ่า F อะไรแปดร้อยคะข้างล่าง คุณแนนนี่
อย่าบอกแว่นป่ะครับเนี่ย
F แปดร้อยบาท แว่นปะคะ
แว่นตัวเนี้ยสวยมากเลย
ถ้าถ้าแว่นก็ F คนข้างหลังอ่ะเขาบอก
ไหน
เนี่ย F คนข้างหลัง
บ้าบ้าบ้า
แคปเลยนะคะ คุณแนนนี่ ถ้าถ้ารับจริง ๆ ก็คือแคป แคปแล้วส่งไปที่พี่เบิร์ดนะคะ เป็น direct message แคปเสร็จแล้วบอกด้วยนะคะ คุณแนนนี่
แว่นค่ะ
พี่พี่โมคะให้พี่เบิร์ดโกนหนวดจะหล่อมากค่ะ พี่เบิร์ดเขาไม่ยอมโกนค่ะเขา
ไม่โกนค่ะ
เขามีจุดยืนค่ะ
<laughs> ไม่ยอมนะฮะ
F ยัง F ยัง F ยังอ่ะแคปนะคะ แคป
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณแนนนี่
โหสวยมากเลยแว่นเนี้ย
แว่นนี้คุ้มเลยค่ะ
คุ้มจริงๆครับ เดี๋ยวผมเอารายละเอียดให้ดูฮะ ถอดสิ
อ่ะ ก็เขายังเขายังไม่ได้แคปเลย
แคปยัง พี่โมให้พี่เบิร์ดโกนหนวดจะหล่อมากครับ
แย่
รู้ได้ไงครับ อาจจะทุเรศมากก็ได้นะฮะ
แคปแล้วค่ะ โอเคแว่นซอนย่าไปแล้วนะคะ
โอเค น่า
อ่ะสามชิ้นทีนี้มาเป็น
แว่นเราดูรายละเอียดก่อนนะครับผม
อืม
ด้านนี้เขียน Limited Edition นะครับ อ่า ลองไปดูนะ
ใช่
แล้วก็มีป้าย
มีเสื้อไหม
มียี่ห้อ
มีชุดแป๊บหนึ่งนะ
ด้วย ตัวนี้เป็นเหล็กนะฮะ เป็น เป็นชิ้น
แมสไปแล้วใช่ปะ
เพชรอยู่ครบนะฮะ แล้วก็ส่วน ตัว body แว่นนะฮะ มีมาตรฐานด้วย
เดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่งนะ
แข็งแรงอ่ะ แข็งแรงเลยอ่ะ
ใส่ไปจ่ายตลาดได้เลยแว่นนี้ <laughs> เข็มขัดไปแล
<laughs> แว่นแม่งโคตรได้บอกเลย
้ว อ่ะเข็มขัดไปแล้ว